อบต อบตเออแกช่วยป้าโอเค เจนเติบนะอ๋อแกรู้จักเปผู้กับผู้คุมเรือนจำแกรู้จักเป ผู้คุมร่างเออ อบตเดโจรู้จักเปนี่ ผู้คุมร่างเออมึงไอ้ข้ามาร่างกูแกกว่าไง แต่อันนี้ก้าวไปแล้วทำไมดีไงก็ยิงออกกว่านี้
เกลียดคือนั้นนะใช่ กูไหวต้องได้ก็อยู่ที่ป่ายิ่งไปนอนได้ยิ่งไหนไปนอนริมคลอง เสียงนอนคุยอยู่ตูตีตูตี อย่าค่ะพี่ทองไม่เอาอย่าค่ะปิดสวิตช์ไฟก่อนพี่ทองอย่าอย่าค่ะเดี๋ยวใครมาเห็นมันน่าเกลียดอย่าค่ะกูกันกันว่าเขาล็อกแบบ กันแล้วอย่ายังเคย นอนยิบหนกเคยแววแรงคนเดียว ความสุขไว้ ปิดสวิตช์ไฟนะจะผมตามเกี้ยงป๋อง ความสุข ความสุขความสุขเข้าใจหรือเปล่า <laughs> ปิดสวิตช์ไฟเกี้ยงป๋องใจยังมั่นแล้วแกงกอกจ้องพอแล้วนะ เกี้ยงป๋องมาแกงกอกจ้อง อย่าว่าปนันจีบครูเหรอ ท่านครูแกโรงเรียนกลางบ้านเราแค่รถลืมคุณสแตน ให้ต้องเอาซะยืมรถเด็กยิกไปคุณครูกับคุณครูลืมคุณสแตน ครูว่าเพื่อครูว่าขอบคุณค่ะติวสามาบอก ต้องว่าเพื่อ ต้องว่าไม่เป็นไร เลี้ยวครับประดังพึ่ง ใช่ว่าก็กูกระจายขึ้นที่กัน จีบครูอย่ามันไล่มันแป้นตีโหลกอยู่ ไล่นี้ไม่ใช่ไล่เปล่าไว้ ใช่ขั้นกันไว้เอา ได้ได้ตายหกชิงกับกูกว่าว่า เดี๋ยวจะตายแล้วดูก้าวตายมานบได้ได้ติดร่างกัน มาเพื่อคิดก้าวตายอีกนึงบอดอะไร อุบาท แต่จีบกู้โยมกังกอก กังกอกในคำว่าเกลือวินไม่มีทาง ไม่แน่นะเว้ยเวลาติดไปกำลังมังคุดว่าถึงญี่ปุ่นเหมือนกันแหละ อย่าเลยตาย แต่มึงอะมึงเกลียดไรขายโตมึงไม่จบ ใช่มึงรู้จักนุ่นบวชไหมกันนุ่นบวชนุ่นตำบวชเจอ ไอ้โต้ชวนกูไปกินนุ่นบวชบ้านเขา มาว่าไปกินนุ่นบวชบ้านเราพอกูไปตึงปี้ได้กันแล้วใช่นุ่นน้อวอนพระอยู่บนปลายมัน เห็นว่านุ่นบวช ไหนเห็นเวลาคนน้อวอนอย่าคนบวช พอกันนั้นน้อยอันต้องอยากไปล่วงนุ่นนะ เปรต ที่กูไปบ้านมัน จังกูว่ามันนั่นเลี้ยงกบไหวไปกินแกงกบพอกูไปถึงแห่สู้มาเร็วเกินหวาน กบกูไม่ใช่ที่ แกงกบมันหวานขอน แกงไอ้ร้อยหลกเกียก โลกเครียดรู้แล้ว ที่กูไปบ้านมึงว่ามึงแข่งกันแบตให้กูกิน ใช่มึงไปแจ้แรง ทำจริงนอไม้ถึงมันแก่เนี่ย มันเป็นไม้ไปอย่างง ไอ้รอบกันนี่ตายรอบกันโขเป็ดกูเครียด จริงแต่กูเครียดหนึ่ง มันจบกินแล้วย่าจกใหญ่เรื่อยพวกเปรตนี่นี่เออ พอมันไปเล่ว่าจนพอใครพอไอ้โต ไปเล่ว่าจนหัวแทงกันเลือดออกป้าตุ้ยข้าไปรองเลือดหัวเยี่ยมตายก่อน กูถือว่าพอกูตายในขณะปฏิบัติหน้าที่ กูถือว่าหัวเป็นของจอบ ของจอบก้อยของจอบครอบครัวเรา ชอบหัวเออถ้าน้องถ้าหัวกับนางงามให้กูเหลือกูยอมมาหัวหัว กูเอานางงามมาเนี่ยกูเอานางงามมาเนี่ย แต่ถ้าหัวกับนางงามยืนอยู่ตึงระเบิดลงตึม ข้าหัวกัดไปตั้งอยู่กลางข้านางงามกัดไปตั้งอยู่กลางสู้เอาข้าไหนกับบ้านนะ โอ้ข้าหัวอะไรเงี้ย โอ้โอ้ข้าหัวเนี่ย อืมก็หัวโอ้แต่แม่มึง ใช่ไหมเอาข้านางงามมา เวท ปี้กันแลกเหลืองแดงกับปากเปียกแจ๊กแจ๊กปากเปียกแสดงว่าในบอกดิบเออ ให้ร้อยเนี่ยล้ำนะ แต่ถ้าได้เนี่ยล้ำมาถึงนายบอกสักเต่าแข็ง มาถึงตอดอุดให้ต้องบอก เจ็ดแล้วปอก ยิบตั้งแต่ปากก็ลอกก็ตำมุมกับบอกมันเทสิมาองศา วัก ลอกกันตั้งแกรกแต่เราจะต้องปอก